สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ลึกลงในไปพื้นดินของป่าอเวจีเจ้าเหลืองใหญ่ส่งเสียงคำรามเป็นครั้งคราวขณะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง ในเวลาเดียวกันเจียงอี้กับผู้อาวุโสเฮ่อก็นั่งอยู่บนหลังของมันตลอดการเดินทาง หลังจากที่เดินทางมาทั้งวัน พวกเขาก็มาถึงชายขอบป่าอเวจีและเมื่อหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นทิศที่อาณาจักรต้าเซี่ยตั้งอยู่ เจียงอี้ก็ยิ่งรู้สึกกังวลเกี่ยวกับซูรั่วเสวี่ยมากกว่าเดิม ดังนั้นเขาจึงเลือกเดินทางเป็นเส้นตรง พวกเราสมควรมาถึงแล้ว หลังจากที่ผ่านไป1 ชั่วโมงเจียงอี้ก็ลืมตาขึ้นและคาดเดาในใจว่าน่าจะมาถึงชายแดนของอาณาจักรต้าเซี่ยแล้ว ถึงอย่างนั้นภายในใจของเขาก็ยังคงกระวนกระวายเกี่ยวกับความปลอดภัยของซูรั่วเสวี่ยและคนอื่นๆ เหลืองใหญ่ขึ้นไปบนพื้นดิน ในเวลาเดียวกันเขาก็ปลุกผู้อาวุโสเฮ่อให้ตื่นขึ้นมา ทางด้านชายชราเองก็ฟื้นตัวได้ในระดับหนึ่งแล้ว กระดูกขาของเขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกต่อไป อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงเป็นเรื่องยากที่จะเดินทางด้วยเท้า ไม่กี่ลมหายใจต่อมาเจ้าเหลืองใหญ่ก็ขึ้นมาบนพื้นดิน หลังจากที่เจียงอี้กับผู้อาวุโสเฮ่อสำรวจพื้นที่โดยรอบด้วยความระมัดระวังและเจอกับแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ดูคุ้นตา พวกเขาก็มั่นใจว่าได้เข้ามาในเขตของอาณาจักรต้าเซี่ยแล้ว แม่น้ำอู ผู้อาวุโสเฮ่อนำแผนที่ออกมากางดูและยืนยันความคิดตัวเอง จากนั้นเขาก็ตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้น นายน้อยอี้เท่าที่ข้าตรวจดูบริเวณนี้น่าจะมีเมืองเหลาซานตั้งอยู่ มันคือจุดยุทธศาสตร์ของตระกูลเฉียนและตระกูลจ้าน พวกเราสามารถไปรับข่าวสารจากที่นั่นได้ หลังจากที่เจียงอี้ร่วมมือกับตระกูลจ้านและตระกูลเฉียนเพื่อกำจัดกองทัพของหยุนลู่ แน่นอนว่ามันจะก่อให้เกิดความวุ่นวายและยังเป็นการสร้างความโกรธแค้นให้กับอาณาจักรเทียนเซเวียน นอกจากนี้พวกเขาทั้งสองยังถูกขังอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามจอมเวทเป็นเวลากว่าครึ่งเดือน ทำให้พวกเขาไม่ทราบถึงสถานการณ์ปัจจุบันเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นการเสาะหาข่าวจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดตกลง หลังจากที่ออกค้นหากว่า1 ชั่วโมงในที่สุดพวกเขาก็พบกับเมืองขนาดเล็กที่ถูกสร้างอยู่ใต้ภูเขา ใช่แล้วนี่คือเมืองเหลาซานไม่ผิดแน่ท่านดูตรงนั้นมันคือรหัสลับที่พวกเราสองตระกูลสลักไว้เมืองแห่งนี้อยู่ภายในการควบคุมของตระกูลเฉียนเพราะฉะนั้นมันจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอนเจ้าเหลืองใหญ่เดินทางต่อโดยไม่รอช้า เจียงอี้ก็ออกคำสั่งกับสัตว์อสูรเถาอู้ทันทีแต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้เข้าไปในตัวเมืองจอมยุทธจำนวนมากก็โผล่ออกมาขัดขวางเส้นทางของพวกเขาไว้ ในขณะเดียวกันเจียงอี้ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวสองคนในกลุ่มนั้นแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ได้มากมายนัก ในขณะเดียวกันเสียงแตรก็ดังออกมาจากภายในเมืองซึ่งทำให้ทั่วทั้งเมืองตกอยู่ในความวุ่นวาย สามัญชนทั่วไปรวมถึงนักสู้หลายคนต่างก็ออกมาจากที่พักด้วยความเร่งรีบและหลบหนีไปยังทางออกต่างๆที่ถูกจัดเตรียมไว้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าการปรากฏตัวของเจ้าเหลืองใหญ่นั้นทรงพลังเกินไป กลิ่นไอของมันทำให้คนทั้งเมืองตื่นตระหนก ผู้อาวุโสเฮ่อตระเปล่งเสียงที่แปลกประหลาดออกมาเป็นจังหวะ เห็นได้ชัดว่ามันคือเสียงสัญญาณพิเศษที่ถูกสร้างขึ้น ทันทีที่เขาตะโกนออกมาบรรยากาศในเมืองก็เปลี่ยนไปเริ่มจากตกตะลึงเปลี่ยนมาเป็นสับสนและตามด้วยความผ่อนคลาย ทุกคนอย่าได้ตื่นตระหนก มันไม่ใช่สัตว์อสูรชั่วร้ายแต่เป็นคนของเราเอง ร่างเงานับสิบพุ่งเข้ามาแต่เมื่อเห็นว่าบนตัวของสัตว์อสูรเถาอู้คือเจียงอี้และผู้อาวุโสเฮ่อพวกเขาก็หยุดชะงักด้วยความตื่นตกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นเส้นผมสีแดงของเจียงอี้ พวกเขาก็เกิดอาการสั่นกลัวตามสัญชาตญาณ กลุ่มคนที่เข้ามาต่างก็คุกเข่าลงอย่างพร้อมเพรียง พวกเราขอเรียนถาม พวกท่านใช่ท่านอุปราชและผู้อาวุโสเฮ่อหรือไม่ขอรับเจียงอี้ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาและเลือกที่จะให้ผู้อาวุโสเฮ่อรับหน้าแทน ข้าเองเฮ่อเถี่ยสู้ แต่ก่อนอื่นพวกเจ้าทั้งหมดจงทำการปิดเมืองเสีย ห้ามเดินทางเข้าออกเด็ดขาด ขอรับเหล่าสมาชิกตระกูลเฉียนและตระกูลจ้านต่างก็เผยให้เห็นความสุขทางสีหน้า พวกเขาหลายคนลอบมองเจียงอี้ด้วยความชื่นชมและเคารพเทิดทูน พวกเขาทราบข่าวนานแล้วว่าเจียงอี้กับเฮ่อเถี่ยสู้ได้เข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามจอมเวท ดังนั้นพวกเขาจึงถูกคาดเดาว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะหนีรอดออกมาได้จริงๆขณะเดียวกันจ้านอู่ซวงและเฉียนว่านก้วนก็ยังคงส่งข้อความมาที่นี่ทุก 3-5 วันเพื่อสืบหาข่าวของพวกเขาทั้งสอง ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวทั้งสองของตระกูลจ้านและตระกูลเฉียนได้รับมอบหมายให้ดูแลสถานที่แห่งนี้ เมื่อเจียงอี้กับผู้อาวุโสเฮ่อก้าวเข้ามาในเมือง พวกเขาก็ออกคำสั่งปิดเมืองทันที เจียงอี้เดินตรงไปยังลานกว้างเขาไม่แม้แต่จะไปอาบน้ำหรือเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่เลือกที่จะสอบถามด้วยความร้อนใจ สถานการณ์ตอนนี้เป็นเช่นไรบ้าง ซูรั่วเสวี่ยยังสบายดีอยู่หรือไม่ แล้วนายน้อยของพวกเจ้าละเมื่อได้ยินคำถามหนึ่งในผู้ปกครองเมืองฝ่ายตระกูลเฉียนก็รีบก้าวออกมาพร้อมกับโค้งคำนับและเอ่ยตอบด้วยความสุภาพ ท่านอุปราชองค์ราชินีทรงสบายดีขอรับทางด้านประมุขน้อยของเราและนายน้อยอู่ซวงเองก็ไม่มีปัญหาอะไร พวกเขาทั้งคู่ยังคงอยู่ในเมืองเซี่ยยี่ ด้วยสติปัญญาอันล้ำเลิศขององค์ราชินีรั่วเสวี่ย พระองค์ได้ให้ใครบางคนปลอมตัวเป็นใต้เท้าไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นอาณาจักรเทียนเซเวียนจึงไม่สงสัยในตัวท่านขอรับเจียงอี้และผู้อาวุโสเฮ่อมองหน้ากันพร้อมกับถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในขณะเดียวกันผู้ปกครองเมืองฝ่ายตระกูลจ้านก็ก้าวออกมาและทำการรายงาน เดิมทีอาณาจักรเทียนเซเวียนสงสัยตระกูลจ้านของพวกเราและยังได้ทำการส่งคนมาตรวจสอบที่อาณาจักรต้าเซี่ยเป็นเวลานาน พวกเขาถึงขั้นส่งหน่วยลับเข้าไปในอาณาจักรเสินหวูเพื่อจับตัวคนของเรา แต่โชคดีที่ท่านประมุขกับใต้เท้าเฉียนวางแผนไว้อย่างรอบคอบ มีเพียงกองกำลังลับของตระกูลเท่านั้นที่ล่วงรู้แผนการนี้ ส่วนคนอื่นนั้นไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงทำให้อาณาจักรเทียนเซเวียนไม่สามารถคาดเดาได้ว่าใครคือผู้บงการขอรับ แม้ว่าพวกมันจะคาดเดาได้แล้วอย่างไร หากไม่มีหลักฐานพวกมันจะทำอะไรได้ ผู้อาวุโสเฮ่อหัวเราะด้วยความเย้ยหยัน แผนการของพวกเขานั้นเรียกได้ว่าแทบจะสมบูรณ์แบบและได้มีการกวาดล้างหลักฐานทั้งหมดจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสืบสาวมาถึงพวกเขาได้ เฮ่อเถี่ยสู้หันมากล่าวกับเจียงอี้เป็นการส่วนตัวก่อนที่จะออกคำสั่งอีกครั้ง ส่งข้อความไปถึงประมุขน้อยและนายน้อยเฉียน บอกพวกเขาว่าพวกเรากลับออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ขอให้พวกเขาอย่างเพิ่งเคลื่อนไหวชั่วคราวและให้รอพวกเราอยู่ที่นั่น เมื่อได้ยินคำสั่งผู้เชี่ยวชาญฝ่ายตระกูลเฉียนปฏิบัติตามคำสั่งทันที เมื่อเห็นว่าทุกอย่างลงตัวแล้ว ผู้อาวุโสเฮ่อก็หันมากล่าวกับเจียงอี้ นายน้อยอี้ตลอดหลายวันที่ผ่านมาท่านแทบจะไม่ได้พักเลย ท่านพักอยู่ที่นี่สักวันสองวันดีหรือไม่ นอกจากนี้เมื่อขาของข้าหายดีแล้วพวกเราจะได้เดินทางไปเมืองเซี่ยยี่พร้อมกัน ท่านคิดว่ายังไง ตกลงตามนั้น เมื่อเจียงอี้สำรวจตัวเองดูเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบตามร่างกายและหนวดเคราที่รุงรัง เมื่อทราบว่าพวกซูรั่วเสวี่ยยังคงอยู่ดี เขาจึงตัดสินใจที่จะพักอยู่ที่นี่ก่อน หลังจากที่ร่างกายรับภาระมาหลายวัน กระทั่งตัวเขาเองก็รู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้าและต้องการที่จะพักผ่อน หลังจากที่ชำระร่างกายเรียบร้อยแล้ว เจียงอี้ก็มาร่วมรับประทานอาหารกับผู้อาวุโสเฮ่อ จากนั้นเขาก็กลับเข้าไปในห้องที่ถูกจัดเตรียมไว้เป็นอย่างดีและพลอยหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมา เขาก็ทำการบ่มเพาะพลัง 2-3 ชั่วโมงและเริ่มวางแผนเส้นทางในอนาคต เจียงอี้ตัดสินใจที่จะกลับไปยังสายแร่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขุดศิลาสวรรค์ให้ได้ภายในครึ่งปี แต่เขาจะไม่ดูดซับพวกมัน มิฉะนั้นจะเป็นการกระตุ้นโทสะของท่านจอมเวท หลังจากที่ได้ศิลาสวรรค์มาแล้ว เขาก็จะกลับไปยังพื้นที่ต้องห้ามเพื่อทำการเรียนรู้ศาสตร์เวทโบราณเพื่อที่จะยกระดับความสามารถในการสู้รบแผนต่อมา เขาก็จะทำการขัดเกลาศิลาสวรรค์เหล่านั้นเพื่อบรรลุสู่ขอบเขตจินกังให้เร็วที่สุด และด้วยความช่วยเหลือของราชันสัตว์อสูรเหยาจื้อ เขาอาจจะมีพลังมากพอที่จะต่อต้านกองกำลังของทั้ง6ขั้วอำนาจในอีก3 ปีต่อมา เมื่อฟื้นฟูพลังเรียบร้อยเจียงอี้ก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น ขณะเดียวกันอาการบาดเจ็บของผู้อาวุโสเฮ่อก็ใกล้จะฟื้นตัวเต็มที่แล้ว ท่านอุปราช ผู้อาวุโสเฮ่อ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไรนั้น จู่ๆผู้เชี่ยวชาญฝ่ายตระกูลจ้านก็พุ่งเข้ามาด้วยความร้อนรนพร้อมกับกล่าวด้วยสีหน้าอันซีดขาว เกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ พวกเราเพิ่งได้รับข่าวจากสายลับที่อยู่ในอาณาจักรเทียนเซเวียน กลุ่มที่สนับสนุนหยุนเฮ่อและหยุนลู่กำลังเตรียมการที่จะลงมือกับองค์หญิงหยุนเฟยและองค์ชายหยุนเสียนแล้วขอรับ หากว่าพวกเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือได้ทันท่วงที เกรงว่าพวกเขาคงไม่รอดแน่
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ